ดีจากบ้านป้าอ้อยใน ชนบทของสหรัฐอเมริกาค่ะ วันนี้นั่งอยู่ที่ห้องทำงานห้องทำงานของป้าอ้อยทำงานทำ YouTube ค่ะ อือหือ ก็มีรูปมอเตอร์ไซค์เพิ่งจะปล่อยมอเตอร์ไซค์ไปอะค่ะ เพราะเวลาอายุมากแล้วเนี่ยขับรถมอเตอร์ไซค์แล้วเรารู้สึกว่าเราสองคนไม่สบายตัวเลยค่ะ คุณลุงก็เลยมาบอกว่างั้นฉันจะขายแล้วนะอ้าวขายก็ขาย แต่ว่าเราก็ใช้รถธรรมดานะ แล้วก็รถสีดำที่เคยใช้ก็ขายไปเหมือนกันค่ะ ซื้อรถใหม่มาเป็นรถกระบะค่ะ ก็ได้ราคาดีและคุณภาพดีด้วยค่ะ วันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องราวนะคะ มีบทความของคุณสิริทัศน์ค่ะ คุณสิริทัศน์เธอเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนเนี่ยเธอทำอะไรป้าอ้อยเอามาอ่านในบทความเนี้ยก็เพราะว่าได้เห็นสิ่งที่คุณสิริทัศน์ทำเนี่ยเขาเป็นคนมีความทะเยอทะยานมานะบากบั่นมาก มาฟังกันค่ะคุณสิริทัศน์เล่าว่าอย่างไรบ้างค่ะ